สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ รายการโหนกระแส หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย ในฐานะ ผู้ดำเนินรายการผลิตในนามบริษัทดีคืนดีวันจำกัด ออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ เวลา 12:35 น.ทางช่อง 3 กดเลข 33 สัมภาษณ์สส.ศิระเจนจาคะ และทนายตั้ม สิทธาเบี้ยบังเกิดทนายความฝั่งลุงพล ถึงเรื่องดังกล่าว ตอนนี้คุณเป็นอะไร ทำไมดุดันขนาดนี้ ทนายตั้มก็ได้ตอบว่า ปกติ ก็ไม่ใช่สไตล์นี้ เวลามีอะไรที่ผมเห็นว่า ไม่ถูกต้อง ผมก็ออกมาตอบโต้ ตั้งแต่ทำงานมาทุกอัน รับงานอะไรก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะเป็นคดีหวย หรืออะไร ถ้ามีอะไร ผมก็ต้อง ปกป้อง ลูกความและชี้แจงข้อเท็จจริงในมุมที่ผมรับรู้มา หนุ่มกรรชัยได้ถามต่อว่า อาจารย์ปรเมศบอกว่าทนายความที่ดี ไม่จำเป็นต้องไปพูดอะไรมากมาย อยู่นิ่งๆและทำคดีไป ทำไมทนายตั้ม ทุกวันนี้ต้องออกมาร้องเร่ แห่กระเชอเพื่ออะไรครับ ทนายตั้มก็ได้ตอบว่า มันเป็นสไตล์ครับสมัยก่อนที่ผมทำคดีผมไปร้องเร่ เห่กระเชอประชาชนชอบ ไม่เห็นจะมาว่าอะไรผมเลย ก็บอกว่าเป็นสิ่งทนายควรต้องทำ แต่พอวันนี้ ผมอยู่ฝั่งลุงพล ซึ่งประชาชนส่วนมากไม่ชอบลุงพล เลยไม่เห็นดีเห็นงามกับสิ่งที่ผมทำไปด้วย ส่วนอาจารย์ปรเมศที่สื่อเอาไปลงถ้าใครดูคลิป ผมให้ความเคารพ อาจารย์ปรเมศมาโดยตลอด แต่เขาตัดบางช่วง บางตอนไป เหมือนผมท้าทาย แต่จริงๆผมให้ความเคารพ อาจารย์ปรเมศ แล้วหลังจากที่เกิดข่าวขึ้นมา ผมก็ได้คุย กับอาจารย์ปรเมศนะครับ ถามว่า อาจารย์ได้ดูคลิปเต็มหรือยังครับ อาจารย์บอกว่า ไม่รู้นักข่าวมาถาม หนุ่มกรรชัยก็ได้ถามต่อว่า คลิปเต็มด่ามากกว่านั้นหรือไงครับ ทนายตั้มก็ได้ตอบว่า ไม่ใช่ครับ ผมไม่ได้ด่าอาจารย์ปรเมศเลยนะ ผมบอกว่า อาจารย์เป็นคนที่ผมเคารพ และเชื่อในการทำงาน FC ผมที่พูดเรื่องอื่นที่อาจารย์ผิดพลาดไป ผมยังลบคอมเมนต์ เพราะ ไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้เลย หนุ่มกรรชัยก็ได้ถามต่ออีกว่า อันนี้คุยกันเรียบร้อยกำลังจะบอกว่าสื่อตัดแค่ส่วนเดียวออกไป แล้วทำให้เกิดความเข้าใจผิดกันเกิดขึ้น อันนี้ไม่มีอะไรกันใช่ไหมครับ ทนายตั้มได้ตอบว่าถูกต้องครับ พี่หนุ่มกรรชัยได้ถามต่ออีกว่า แล้วเห็นด้วยกับอาจารย์ปรเมศไหม ที่แกบอกว่าทนายตั้ม ไม่จำเป็นต้องออกมาพูดอะไรเลยครับ ทนายตั้มก็ได้ตอบว่ามันเป็นสไตล์ครับ พี่หนุ่มถามต่อว่า สไตล์หรือดักตำรวจ หลายคนพูดแบบนั้นครับ ทนายตั้มก็ได้ตอบว่าอ้าว ผมก็ต้องทำให้ครบ ทุกมิติสิครับ ใครจะมองว่าเป็นกับดัก หรืออะไร แต่ผมต้องทำความจริงให้ปรากฏ พี่หนุ่มถามต่อว่า บางคนมองว่าเป็นกับดัก ที่ทนายตั้มวางเอาไว้ พยายามพูดว่า มีหลักฐานอะไร DNA ก็ไม่มี พยายามปั่นตำรวจ เพื่อให้ตำรวจหลุดสำนวนในคดีออกมาใช่ไหมครับ ทนายตั้มก็ได้ตอบว่า ไม่จำเป็นครับ สมัยนี้ก่อนสืบพยาน 6-7 เดือน เขาต้องมีการเปิดเผยหลักฐานอยู่แล้วครับ ผมไม่จำเป็นต้องรู้ตอนนี้ แต่เท่าที่ผมรู้มา ตำรวจมีอยู่เท่านี้ ตอนแรกบอกว่า มี DNA พิสูจน์ได้ว่าเกี่ยวข้องกับลุงพล พอผมไปแย้งว่าไม่สามารถพิสูจน์ตัวตนใครได้เพราะไม่ได้มีรากผมมาตำรวจก็เปลี่ยนเป็นซินโคตอนบอกว่าสามารถระบุได้ แต่ตอนนี้ทางอาจารย์หมอหรือใครต่อใคร ออกมาพูดแล้วว่า เรื่องนี้มันไม่สามารถระบุอัตลักษณ์คือระบุตัวบุคคลได้ ฉะนั้นที่เอามาพิสูจน์เส้นผมหรืออะไร ก็แล้วแต่ ระบุได้ไงว่าเป็นของป้าแตนหรือเป็นของใคร เรื่องนี้ผมอยากให้สื่อไปสัมภาษณ์นักวิทยาศาสตร์อย่ามาถามผมเลยเดี๋ยวจะหาว่าเก่งทุกอย่างอีก ไปถามรองผู้อำนวยการนิติวิทยาศาสตร์หรือหมอพรทิพย์เขาให้สัมภาษณ์มาแล้วแต่ทุกคนไม่ฟังว่าเนื้อหาคืออะไรยังไง หนุ่มกรรชัยถามต่อว่า ส่วนที่เป็นนักวิทยาศาสตร์เขาบอกมาบอกว่า ซินโคตอนใช้ได้ 1,000,000%ใช่ไหม ท่านนายตั้มก็ได้ตอบว่าใช้ได้แต่วัตถุประสงค์อะไร เรื่องนี้เราต้องการพิสูจน์อัตลักษณ์คนนะครับว่าคนที่เป็นเจ้าของเส้นผมคือใคร แต่ซินโคตอน ไม่ได้มีเพื่องานนี้ ผมถึงบอกว่าถ้าจะใช้อันนี้ยืนยันว่าตัวลุงพลเป็นผู้กระทำผิด เป็นที่แรกในประเทศไทย เผลอๆที่แรกในโลกด้วย หนุ่มกรรชัยถามต่อว่า แต่เขาบอกสิงคโปร์หรือประเทศอื่นๆก็มีนะครับ ทนายตั้มก็ได้ตอบว่า มีครับแต่มันไม่ใช่อย่างนี้ หนุ่มกรรชัยถามต่อว่าณตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นหลายคนบอกว่าคุณดุดัน 2. คุณสรยุทธ์ คุณก็ไปก้าวล่วงแกเหมือนกันใช่ไหมครับ ทนายตั้มก็ได้ตอบว่า ผมก้าวล่วงคุณสรยุทธ์ตรงไหนผมจะบอกให้ผมชอบการทำงานของคุณสรยุทธ์มาตลอด เวลาให้ข่าว แกจะเนื้อข่าวจริงๆไม่มีอารมณ์ส่วนตัวให้ประชาชนคล้อยตาม แกเอาเนื้อจริงๆนะครับ ตอนผมพูดใน YouTube ช่องผม ไปฟังได้เลย ผมชมคุณสรยุทธ์ต่างหากแต่นักข่าวก็เหมือนเดิม หนุ่มกรรชัยถามต่อว่า ชมแบบแฉะหรือเปล่า ทนายตั้มก็ได้ตอบว่า ลองไปดูสิครับ ว่านั่นเป็นการชมแบบแฉะหรือเปล่า หนุ่มกรรชัยถามต่ออีกว่าไม่มีอะไรกับสรยุทธ์ใช่ไหม ทนายตั้มก็ได้ตอบว่า แน่นอน ไม่งั้นผมไม่กล้ามาช่องสามหรอกถ้าผมมีปัญหากับคุณสรยุทธ์ หนุ่มกรรชัยถามต่ออีกว่า คนต่อไป คุณพุทธอมรินทร์ คุณไปแชะเหมือนกันใช่ไหม ทนายตั้มก็ได้ตอบว่า อันนี้ยอมรับ มองว่ามันไม่ถูกต้อง คืออมรินทร์ไปสัมภาษณ์หมอพรทิพย์อย่างหนึ่งแต่ไปขึ้นหัวข้อข่าวอย่างหนึ่ง ซึ่งมันไม่ใช่ ซึ่งทุกคนก็ทราบดีว่า ช่องข่าวช่องนี้กับลุงพล เขาเหมือนไม้เบื่อไม้เมา ตอนแรกเขารักเขาชอบ แต่ตอนหลังเหมือนเสนอข่าวในทางที่เป็นผลร้ายกับลุงพลมาโดยตลอด หนุ่มกรรชัยถามต่อว่า เขานำเสนอข่าวสองมุมนะใช่ไหม ทนายตั้มก็ได้ตอบว่า คนดูเขามองออกครับว่าการนำเสนอหัวข้อข่าวแบบนี้ใครจะโดนด่าและจะโน้มน้าวไปทางไหน หนุ่มกรรชัยถามต่อว่า คุณติดเรื่องหัวข้อข่าวใช่ไหมครับ ทนายตั้มได้ตอบว่า ทั้งหัวข้อข่าวทั้งการนำเสนอทุกอย่างครับ หนุ่มกรรชัยก็ได้ถามต่ออีกว่า การพาดหัวข่าวอย่างศิระว่าไง นายกจวกเอาผู้ต้องหามาแถลงข่าวสู้คดีที่สภาซะงั้น มันก็เป็นการพาดหัวข่าวครับ ทนายตั้มก็ได้ตอบว่า มันก็ใช่ อย่างนี้คือพาดหัวข่าวแบบนี้เข้าใจ แต่คนส่วนมากเขามองตรงนี้แต่ไม่ได้อ่านเนื้อหา มันก็เกิดความโน้มเอียงได้ทางใดทางหนึ่ง แต่อย่างนี้มันเป็นเรื่องข้อเท็จจริง แต่ที่ผมโพสต์ไปใน Facebook เพจของผมมันไม่ตรงกับเนื้อหาข่าว หนุ่มกรรชัยถามต่อว่า ยืนยันว่าไม่ได้อคติกับคุณพุทธ เพราะเขานำเสนอข่าวตรงไปตรงมาทำให้ลุงพลเสียผลประโยชน์หรือเปล่าครับ ทนายตั้มก็ได้ตอบว่า ก็ผมบอกว่าที่ผมโพสต์ไป เพราะไม่ตรงกับเนื้อหาข่าวเลยที่เขาขึ้นหัว เนื้อหามันคนละเรื่องกันเลยทำไมไม่เอาเนื้อหามาพาดหัวตรงนี้ กรรชัยไม่มีอะไรด้วยนะครับ ทนายตั้มตอบว่าก็มีนิดหนึ่งครับ พูดแล้วก็หัวเราะ หนุ่มกรรชัยได้ถามต่อว่าทำไมจะสร้างบรรทัดฐานประเทศไทยใหม่หรอ ที่เอาผู้ต้องหาคือลุงพลซึ่งเป็นลูกความคุณไปร้องกับกมธ.
ถ้าต่อไปคดีฆ่าคนตาย คดีโน้นคดีนี้ ทนายความเอะอะ พาไปร้องกมธ.หมดเลย ร้องผบ.หมดเลยทำไงดีครับ ทนายตั้มก็ได้ตอบว่า คือจริงๆเรื่องนี้ ผมไม่ได้ไปร้องในเนื้อคดี ว่าลุงพลไม่ผิดเพราะเรื่องนี้ต้องไปพิสูจน์กันในชั้นศาล ที่ผมไปร้องคือผมไปร้องการกระทำของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ตำรวจทำแบบนั้น มันไม่ถูกต้อง หน่วยงานไหนตรวจสอบได้ล่ะ ก็สภาผู้แทนเพราะเขามีกรรมาธิการ สามารถรับเรื่องร้องเรียนเรื่องนี้ได้ เพราะเรื่องนี้ ถ้าผมไปยื่นให้ตำรวจด้วยกันมีการตรวจสอบผมคิดว่ามันคงไม่ได้อะไรหรอก ต้องเป็นหน่วยงานภายนอกที่มีอำนาจในการเรียกคนเกี่ยวข้องมาตรวจสอบได้ ผมว่ามันเป็นบรรทัดฐานในด้านที่ดี วันนี้คนก็รู้แล้วว่า ถ้าได้รับความเดือดร้อน จากการกระทำของเจ้าหน้าที่ของรัฐ ก็สามารถร้องท่านศิระได้หรือกรรมาธิการที่เกี่ยวข้องได้ ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่ง คุณหนุ่มกรรชัยถามต่อว่าที่ไปร้องเพราะเขาออกหมายจับแล้วทนายตั้มและลุงพล ต้องการไปมอบตัว กับทางผบ.ในฐานะ ที่เป็นหัวหน้าของพนักงานสอบสวน แต่ท่านเองเป็นระดับนโยบาย มันจำเป็นต้องให้ผบ.เป็นผู้รับเหรอ จริงๆคุณต้องไป กกตูมไม่ใช่เหรอครับ ทนายตั้มก็ได้ตอบว่า ก็วันนั้นอยู่กรุงเทพ ลุงพลทราบตัวเองโดนออกหมายจับตอนอยู่ที่กรุงเทพมหานคร คุณหนุ่มถามต่อว่า จริงเหรอว่าลุงพลทราบตอนอยู่ที่กรุงเทพ ผมยังรู้ตอนลุงพล อยู่ที่โน่นเลยครับ ทนายตั้มก็ได้ตอบว่าตอนนั้นยังไม่มีอะไรยืนยันว่าหมายจับออกมาจริงๆอย่างตำรวจที่ไปเบิกความในศาลก็เบิกเลยว่าตั้งแต่วันที่1จนถึงวันที่2ที่หมายออกมาไม่ได้ไปบอกสื่อมวลชนอะไร เราเป็นชาวบ้าน เราจะรู้ได้ไง กระแสข่าวมีหมายจับ มีมาทุกวัน แล้วเราจะรู้ได้ยังไง ว่าอันไหนแท้จริงกันแน่ เรารู้แท้จริงคือวันที่ตำรวจเข้าบ้านเราแหละครับ หนุ่มกรรชัยถามต่อว่าแต่ตำรวจ ไม่มองอย่างนั้นนะครับ ทนายตั้มก็ได้ตอบว่า อันนั้นสิทธิ์ของเขา พี่หนุ่มถามต่อว่าท่านศิระมองยังไง มีสิทธิ์ไหม ทางสภานิติบัญญัติมีหน้าที่ออกกฎหมาย แต่เรื่องการตัดสินเป็นเรื่องตุลาการ เรื่องของตำรวจใช่ไหมครับ ศิระตอบว่าใช่ครับก่อนหน้านี้ประธานรัฐสภาท่านชวนหลีกภัยบอกว่ามาร้องที่สภาได้ คือช่องทางขอความเป็นธรรม 2 3 5 คณะเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ มีคณะอะไรบ้าง เรื่องนี้ถ้าลุงพลสามารถร้องอย่างน้อยได้3คณะ 1 คณะกรรมาธิการกฎหมาย การยุติธรรมและสิทธิมนุษยชน 2. กรรมาธิการตำรวจ เพราะเกี่ยวข้องตำรวจ 3 คณะกรรมาธิการปราบปรามทุจริต นี่คือช่องทางของความยุติธรรมตอนนี้เรามีสภาผู้แทน จากประชาชนเลือกมาอยากให้ประชาชน สังคมมาใช้ช่องทางนี้ ถ้าไม่ได้รับความเป็นธรรม ไม่ว่าจะเป็นผู้เสียหายหรือผู้ต้องหา คุณหนุ่มกรรชัยถามต่อว่า จริงๆแล้วกมธ.กฎหมาย ยุติธรรมและสิทธิมนุษยชน น่าจะเป็นเรื่องของเหยื่อแต่อันนี้เป็นผู้ต้องหาแต่ถ้ากมธ.เปิดทางให้ผู้ต้องหา ไปร้องได้ ต่อไป ผู้ต้องหาทั้งประเทศ ไม่เข้าไปร้องเหรอ ศิระตอบ เขาบอกเขาไม่ได้รับความยุติธรรมในการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจ เนื้อหาสาระผมยังไม่ทราบ แต่ที่ผ่านมา มีขนาดผู้ต้องหาในคดีความมั่นคง3จังหวัดชายแดนภาคใต้เข้ามาและแถลงข่าวแบบนี้ปกติครับแต่ไม่เป็นที่สนใจของประชาชน แล้วบอกว่าเจ้าหน้าที่รัฐยัดเยียดข้อหาเขากลั่นแกล้งเขา ทำให้เขาไม่ได้รับความเป็นธรรมเป็นเรื่องปกติในการทำงานของเราแต่จะรับไม่รับในการพิจารณาเราเอาหนังสือผู้เสียหายมาร้องไปพิจารณามติแรก เรื่องนี้อยู่ในขอบเขตอำนาจหน้าที่ของเราไหมตามรัฐธรรมนูญ ถ้าอยู่ในขอบเขตอำนาจหน้าที่ ค่อยกำหนด วันเวลาการประชุมและจะเชิญใครบ้าง หรือถ้าบอกว่า ขอทำหนังสือที่ร้องสงสัยขอความเป็นธรรมต่อการเชิญหรือทำหนังสือทำได้2กรณีแต่อยู่ในที่มติของคณะกรรมการ คุณหนุ่มกรรชัยถามต่อว่าล่าสุดคุณอัจฉริยะออกมาแถลงเปิดตัวทนายความต่อสู้ให้กับทางแม่น้องชมพู่หวั่นอะไรไหม ทนายตั้มก็ได้ตอบว่า ไม่ได้ มีความหวั่นวิตกอะไรเลยทีนี้ผมฟ้องอัจฉริยะหลายเรื่องที่ผ่านมาเกือบทุกศาล เขาจะอ้างว่า ไม่มีทนายความ วันนี้ศาลทั่วประเทศคงได้เห็นแล้วว่า คดีของคนอื่นอัจฉริยะสามารถหาทนายความได้ถึง4คนฉะนั้นถ้าคดีตัวเองก็คงขอเหตุอ้างเพื่อเลื่อนศาลตัวเองไม่มีทนายความไม่ได้อีกแล้ว คุณหนุ่มถามต่อว่าจะบอกว่าคดีที่สู้ๆกันอยู่คุณอัจฉริยะขอเลื่อนเพราะอ้างว่าไม่มีทนายความใช่ไหม ทนายตั้มได้ตอบว่าใช่ครับแต่คดีคนอื่นหาได้ทำไมคดีตัวเองไม่มีทนายความไปสู้ในศาล ก็ฝากไป ฝากให้กระบวนการยุติธรรมดูเรื่องนี้จะได้เห็นว่าจริงๆแล้วคดีคนอื่นเขามีทนายความ แต่เรื่องของตัวเองหาทนายความไม่ได้ หนุ่มกรรชัยถามต่อว่า มีเรื่องนี้ขึ้นมาเหมือนกระแสตีกลับ มีแต่คนเซฟผบ.ตร.ใช่ไหมครับ ทนายตั้มก็ได้ตอบว่าผมไม่ได้สนใจตรงนี้อยู่แล้ว ผมคาดไว้ก่อนแล้วว่า ต้องออกมาเป็นแบบนี้ เข้าใจว่าคนสงสารแม่น้องชมพู่คนเทไปทางแม่น้องชมพู่เพราะสงสาร ซึ่งต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งผิดอยู่แล้ว มันก็ อนุมานได้ว่าผมอยู่กับลุงพลตอนนี้ก็ต้องโดนผมเตรียมใจไว้ก่อนอยู่แล้ว มีคนบอกทนายตั้มแบล็กดีใช่ไหมครับ ทนายตั้มก็ได้ตอบว่า เรื่องนี้แบล็กที่ไหนจะช่วยผมได้ ตอนผมโดนคดีก็ไม่มีแบล็กที่ไหนช่วยได้ ผมโดนอักอัก อยู่ตลอดเวลา ผมโดนคดีก็ต้องทำใจ ไปสู้ในกระบวนการศาลยุติธรรมเพราะผมเชื่อในศาลยุติธรรม หนุ่มกรรชัยถามต่อว่าทนายตั้มจะบอกว่าเป็นหน้าที่ทนายดูแลลูกความ ถ้าผิดก็ให้รับสารภาพและถอนใช่ไหมครับ ทนายตั้มก็ได้ตอบว่าถูกต้องครับ พี่หนุ่มถามต่อว่า คุณกำลังจะบอกว่าอาชีพคุณก็เหมือนหมอ เป็นโจรถูกยิงมาก็ต้องช่วยผ่าตัดให้เหมือนกันใช่ไหมครับ ทนายตั้มได้ตอบว่าเหมือนกันครับ